ธรรมะ ที่จะพูดวันนี้พูดตามคำสอนของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าท่านสอนว่าคำสั่งสอนของท่านนั้น เป็นธรรมะที่ควรรู้เป็นธรรมะที่ควรเห็น ไอ้ธรรมะที่ไม่ควรรู้ไม่ควรเห็นนั้นท่านไม่ให้แสดงหรอกคือไม่เกิดประโยชน์ ธรรมะอยู่บนอากาศนั้นเราก็จะไม่ควรจะรู้ธรรมะอยู่ในป่านั้นก็เป็นธรรมะที่ควรไม่ควรจะรู้ตามความจริง ฉะนั้นธรรมะที่จะพูดวันนี้ธรรมะอยู่กับพวกเรานี่เอง พูดกับสิ่งที่เป็นอยู่ในตัวของเรา เรื่องกายของเราเรื่องใจของเราเรื่องความเป็นอยู่ของเราทั้งนั้นแหละไอ้ที่เรายังไม่รู้ แต่เราเห็นอยู่แต่ยังไม่รู้หรือรู้อยู่แต่ก็ยังไม่เห็นหรือเห็นอยู่แต่ก็ยังไม่รู้ มิฉะนั้นพระพุทธเจ้าไอ้ธรรมะที่ควรรู้ควรเห็นมันอยู่ตรงนี้ ฉะนั้นพูดไปมันถึงไปถูกท่านทั้งหลาย เพราะว่าธรรมก็อยู่กับท่านทั้งหลายนั่นเองมันไปไม่ไปถูกต้นไม้มันไปถูกอากาศมันถูกพวกเราทั้งหลายนี้เองเพราะว่าธรรมอยู่ที่ตรงนั้น เป็นอย่างนั้นใช่ไหม มิฉะนั้นธรรมะที่พูดไป แล้วก็ดีจะพูดวันนี้ก็ดีที่ท่านยังไม่เห็นวันนี้ วันหน้าท่านจะต้องเห็น ถ้าอายุยังรุ่นยังไม่แก่ ยังไม่เห็นอายุแก่ก็จะต้องเห็นเพราะอันนี้มันเป็นความจริงมันติดตามเราอยู่ทุกเวลา อย่างนั้นที่พวกท่านทั้งหลายทำกรรมฐานนั่งให้สงบ มันไม่สงบนั่นก็เพราะท่านไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไร มันจึงไม่สงบอย่างนั้นนั่งหาความสงบมันก็ไม่สงบเพราะอะไรเพราะเราไม่รู้ว่าอะไรมันเป็นอะไร มันจึงเป็นอย่างนั้น ฉะนั้นจึงได้ฟังธรรมพระต่อไปเพื่อกำจัดสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ นี่นั่นการฟังธรรมจึงเกิดประโยชน์เมื่อรู้ธรรมะแล้วมาปฏิบัติธรรมะก็รู้จักธรรมะ ง่าย ไม่ใช่อื่นไกล ตัวอาตมานี่เองปฏิบัติไม่รู้ว่าจะทำยังไง ไม่รู้ว่าใจมันอยู่ที่ไหนอะไรเป็นอะไรเลยวุ่นไปทั้งหมดนั่นเองเนี่ย เป็นเหตุที่ให้เกิดทุกข์มากเหลือเกิน มิฉะนั้นบางคนในกลุ่มนี้อาจจะมีก็ได้บางคนอาจจะเบื่อก็มีมานั่งกรรมฐานนี่ ว่ามันไม่รู้อะไร มันไม่เป็นอะไรนั่งให้สงบมันก็ไม่สงบบางทีอาจจะเบื่อก็ได้ ต้องอดทนให้มาก อดทนให้มาก ให้มันรู้จักความทุกข์มันโตขึ้นโต ขึ้นโตขึ้นเมื่อโตขึ้นเนี่ยความทุกข์มันก็จะตาย พูดว่าตายอย่างนี้ก็คงยังจะไม่รู้อีกก็มีนะ ที่ความอยากของเรานั้นซึ่งเป็นเครื่องปรุงแต่ง ปรุงแต่งสิ่งที่มันเล็กให้มันโตก็ได้ปรุงสิ่งที่ให้มันโตให้มันเล็กก็ได้ ปรุงสิ่งที่เราไม่ชอบให้มันชอบก็ได้ปรุงสิ่งที่ไม่จริงให้จริงก็ได้เพราะความหลงของเรานั่นเอง ดังนั้นต่อไปนี้จะยกตัวอย่างให้เข้าใจ จงตั้งใจดูแล้วก็ฟังด้วยนะ ระฆังใบนี้ใครว่ามันโตหรือมันเล็ก ตอบได้ไหม
เล็กนะครับ
เล็กเลย ฮะ ไม่ใช่มันโตแล้วเนี่ย ฮะ เข้าใจอย่างนั้นนะ นี่คือ นี่มันเป็นรูปนะ ความรู้สึกเรามันเป็นนามมันมีอยู่รูปมันมีอยู่ แต่ว่านามมันมีอยู่คือจิตใจเจตนาของเราอย่างนี้ ตัณหาคือความอยากเนี่ย ทำระฆังใบนี้ให้โตขึ้นอย่างนี้ก็ได้ ให้เล็กลงก็ได้ คนทุกคนมานั่งอยู่นี้ เห็นระฆังใบนี้ตอบได้ยากไม่รู้ว่ามันเล็กหรือโตเพราะไม่มีเครื่องวัด มันมีอันเดียวเท่านี้ ถ้ายกนี่ขึ้นมาเทียบรู้เลยว่าอันนี้มันโตแล้ว นี่มันโตขึ้นที่ตรงไหน เฉพาะระฆังใบนี้มันก็แค่นี้ มันไม่โตขึ้นเมื่อเอานี่มาใส่ทำไมมันถึงโตขึ้นมันเป็นเพราะอะไร นี่เนี่ยนี่เรื่องจิตใจเป็นอย่างนี้ ถ้าหากว่าสมมติว่าคนทุกคนมานั่งอยู่นี้ เห็นระฆังใบนี้มันเล็กไป นะ เห็นระฆังใบนี้มันเล็กไป หรือว่าเห็นระฆังใบนี้มันโตไป เอาบาตรพระภากโลมาตั้งตรงนี้ จะได้เห็นระฆังใบนี้มันเล็ก ไม่โตซะแล้ว แต่บาตรพระภากโลไม่มีอันนี้มันเล็ก เอาบาตรพระภากโลมาตั้งปุ๊บระฆังนี่เล็กแล้ว ทำไมเป็นอย่างนั้นเล่า ทุกคนถ้าหากว่าเห็น ระฆังใบนี้มันเล็ก คือคนทุกคนอยากให้โตกว่านี้ อยากได้ระฆังใบนี้ให้มันโตกว่านี้ระฆังใบนี้มันก็เล็กลง อีกคนหนึ่งอยากจะให้ระฆังใบนี้ มันโตกว่านี้ มาเห็นระฆังใบนี้ก็เล็ก ความเป็นจริงระฆังใบนี้ ถ้ามันอยู่อันเดียวมันก็ไม่โตไม่เล็กมันอยู่แค่นี้ นี่ใครทำให้มันเล็กมันโตไม่ใช่ตัณหาเหรอ คือความอยากให้มันเล็ก อยากให้มันโต แต่ระฆังใบนี้มันก็ไม่เล็กไม่โตมันอยู่อย่างนี้ นี่เรียกว่าตัณหาคือความอยากนี้ ทำระฆังใบนี้ให้โตขึ้นอย่างนี้ก็ได้ ทำระฆังใบนี้ให้เล็กลงอย่างนี้ก็ได้ นี่คือความหลงมันบีบบังคับอย่างนี้เอง เราจึงไม่รู้ว่าอะไรมันเป็นอะไรกันแน่นอน ดังนั้นเราจึงควรอบรมจิตใจของเราให้รู้จักความเป็นจริงของธรรมะ ถ้ารู้จักธรรมะแล้วเราก็คอยจะระวัง คอยจะระวัง ระวังสังวรสังรวมระวังซึ่งอารมณ์มากระทบ เราจะไม่ควรยินดีไปตาม ไม่ควรยินร้ายไปตาม เราจะตั้งมั่นอยู่เป็นกลางๆอยู่อย่างนี้ ดังนั้น พระสงฆ์ท่านจึงให้รู้จักธรรมะ ทุกสิ่งทุกอย่าง อารมณ์มันก็เป็นอารมณ์เกิดแล้วก็ดับไปอย่างนั้นทุกอย่างก็มันเป็นอย่างนั้นมันอยู่ที่สมมุติของเรามันไปติดสมมุติ ไม่รู้จักสมมุติว่าเป็นอะไรต่ออะไรจิตเราชอบอันใดก็เรียกว่าอันนั้นมันดี จิตของเราที่ไม่ชอบอันใดก็เรียกว่าอันนั้นมันไม่ดีมันเลยวุ่น อยู่อย่างนั้นไม่สงบ ทุกคน ตั้งใจมาทำกรรมฐานเพื่อให้จิตมันสงบ เมื่ออยู่ในบ้านมันไม่สงบ มาอยู่ในป่ากับสำนักคุณแจ็คเนี่ยมันดีป่าสงัดดีมันจะสงบดีแล้วก็มาอยู่ป่าอย่างนั้นอยู่บ้านนึกว่ามันไม่สงบ มาถึงป่าที่ดีแล้วสงบทุกคนไหม สงบทุกคนไหม ที่นี่ความสงบจะอยู่ที่ไหน ที่นี่ก็ไม่สงบแล้วที่ป่าก็ไม่สงบที่บ้านก็ไม่สงบไอ้ความสงบมันจะอยู่ถึงตรงไหนล่ะ เพราะคุณทั้งหลายไม่รู้จักความสงบ อันนี้มันสถานที่ข้างนอกเฉยๆ เป็นสถานที่ที่ทำความสงบ แต่ที่นี่มันไม่สงบก็หาความสงบไม่พบ อันนั้นมันเป็นสถานที่สงบภายนอกเท่านั้นเนี่ย นำมาอาศัยตรงนี้ก็ช่วยกันขึ้นอีก 30% แต่พอมานั่งบางคนก็ยิ่งคิดมากเหลือเกิน <laughs> ก็ยิ่งไปกันใหญ่เลย นี่เพราะอะไรนี่ก็ควรพิจารณาดูสิ นี่คือเรานี่ไม่รู้อะไรว่ามันเป็นอะไรนั่นเองมันถึงเป็นอย่างนั้น อาตมานั่งกรรมฐานใหม่ๆไม่อยากจะได้ยินอะไรมันกวนเรา เอาขี้ผึ้งมาอุดหูไว้ อุด นึกไปอยากให้ตาบอดถึงจะดี เงียบอย่างนั้น เอาขี้ผึ้งมาอุดเดี๋ยวก็นั่งอยู่ในป่าเงียบๆแต่มันเงียบแต่ป่าตรงนี้มันไม่เงียบมันวุ่น ก็เลยคิดไปไอ้คนหูหนวกคนตาบอดแต่มันเป็นพระอรหันต์ได้อย่างนี้ก็คิดไปอย่างนี้ นี่ธรรมะรู้เรียกว่ามันไม่รู้อะไรว่ามันเป็นอะไรจึงทำหาอย่างนั้น อาตมาโง่มาแล้ว เดี๋ยวนี้มันก็ยังโง่ก็ยังไม่หมดเหมือนกันแต่ยังมีโง่ติดมาอยู่มันมากนะ ดังนั้นจึงมาพูดให้โยมฟังให้เข้าใจ เช่นเรามานั่งตรงนี้ เราตั้งใจว่าจะมาสงบนะมาสอนแก้ก่อนทำความสงบนะ แล้วก็ตั้งใจให้มันสงบไปนั่งนี่มันสงบ นะ บางทีพอนั่งไปคลิปหนึ่งก็ เสียงเครื่องบินมันหืด เสียงรถมันหืดมาก็ ไม่สบายใจแล้ว ไม่สงบ นะ นึกว่าเสียงเครื่องบินมากวนเรา นึกว่าเสียงรถมากวนเรา นึกว่าเพื่อนทั้งหลายเนี่ยมากวนเรา ก็เลยไปนั่งทะเลาะกับอารมณ์อยู่นั่นแหละไปนั่งทะเลาะกับเสียงคน ไปนั่งทะเลาะกับเสียงรถไปนั่งทะเลาะกับเสียงเครื่องบิน เพราะเราต้องการสงบเสียงเครื่องบินมันดังเสียงรถมันดัง ก็นึกว่าเสียงเครื่องบินเป็นอันตราย เสียงรถเป็นอันตรายก็เลยไปทะเลาะกับเสียงเครื่องบินอยู่นั่นแหละ ไปทะเลาะกับรถอยู่นั่นแหละ หารู้ไหมว่า เราไปกวนเขา ไม่ใช่เขามากวนเรา นี่ ตรงกันข้ามเลยนึกว่าเขามากวนเราไอ้ความเป็นจริงเรามันไปกวนเขา ถ้าเรารู้จักว่าไอ้รถมันก็เป็นประโยชน์เหมือนกันถ้าให้มันเป็นรถ อย่าไปยึดหมายมันเครื่องบินก็เป็นประโยชน์ของมันถ้าเรารู้จักมันมันก็ไม่กวนเรา นะ ที่เรามานี่เราเดินมาหรือนั่งรถมาหรือเปล่านี่มาที่นี่ รถมีเสียงไหม หรือเราเดินมาที่นี่ นี่ นั่งมันมาถึงนี่ทำไมไป ให้โทษมันว่าเสียงรถมันกวนเรา ถ้ารถไม่มีเสียงมันจะนำเรามาถึงนี่หรือเปล่าก็ไม่รู้ เราคิดอย่างนี้มันปัญหาก็หมดใช่ไหมล่ะ นี่เราเลยเรื่องเราเป็นเรารถเป็นรถวางไปคนละที่ละทางมันก็สบายอะไรนั่นเนี่ย อันนี้เราก็เพราะเราที่ไปไม่รู้จักว่าอะไรมันเป็นอะไร มันถึงเป็นอยู่อย่างนี้ ให้เป็นอย่างนั้นไหม อย่างนั้นให้พวกคุณเข้าใจอย่างนั้น อย่างเราปลูกอาคารหลังนี้ยังไม่เสร็จ บรรทุก ปูนมาเด็กมาไม้มารวมกันหนึ่งกองใหญ่ก็เกะกะไปหมดมาอยู่ไม่ได้หรอก เพราะอะไร เพราะมันทำอาคารนี้ยังไม่เสร็จ มันก็เกะกะไปหมดทั้งนั้นนะหาที่นั่งไม่มีนะใครมานั่งก็นั่งไม่ได้เพราะอาคารนี้ยังไม่เสร็จ มีแต่ไม้มีแต่เหล็กมีแต่ทุกอย่างไม่มีที่นั่ง ถ้าเราเก็บ อุปกรณ์ทั้งหลายแล้วรวมกันก็เป็นที่เป็นระเบียบแล้วอาคารหลังนี้มันเสร็จ เดี๋ยวนี้นั่งสบายไหม เกะกะอะไรไหม เนี่ยเป็นอย่างนั้น พวกเราทุกคนเดี๋ยวนี้ คือไม่รู้จักอะไรมันเป็นอะไรมันก็วุ่นไปหมดทั้งนั้นเนี่ย นั่งกรรมฐานก็เหมือนนั่งกองไฟมันร้อน มันร้อนเหมือนนั่งไฟมันร้อนคือไม่รู้จักอะไรต่ออะไรนั่นเอง อย่างอาคารหลังนี้ตรงไหนควรเก็บไว้ที่ไหนเด็กตรงไหนไว้ตรงไหนก็เก็บไปตามที่มันก็เรียบร้อยไม่มีอะไรแล้วไม่เกะกะนั่งสบาย เสียงมากระทบหูก็ปล่อยให้มันคืนไปบ้านมันซะ จมูก กลิ่นมากระทบจมูกก็ปล่อยให้มันไปตามเรื่องมันซะ รสที่มากระทบลิ้นก็ปล่อยให้มันซะ อะไรที่มากระทบร่างกายโผฏฐัพพะนั้นก็ปล่อยให้มันไปเสีย อารมณ์ที่บังเกิดกับใจนั้นก็ปล่อยให้มันไปเสียก็หมดเท่านั้นแหละ แล้วก็เป็นอิสระเท่านั้นแหละ นี่มันยากเพราะเราคิดผิด มันลำบากเพราะเราคิดผิด เราไปกวนเขาเข้าใจว่าเขามากวนเรา ดูแล้วก็น่าอายนะ เห็นไหมเห็นในตัวของเราไหมเนี่ย รู้จักในตัวของเราไหมที่พูดมาเนี่ยนี่คือธรรมะมันอยู่นี่ ถ้าพูดขึ้นไปบนอากาศคงไม่รู้เรื่องเพราะธรรมะไม่อยู่โน้นมันอยู่นี่นี่วันนี้ให้รู้จักความสงบซะเช่นเดียวการปล่อยวางแล้วก็สงบแล้วก็นั่งสมาธิแล้วก็สบาย รูปมาเสียงมากลิ่นมาก็ปล่อยมันก็เป็นเอกตาจิตอยู่สบายมีแต่ปัญญามันเกิดขึ้น นั่นแหละ สิ่งที่มันเกิดมายั่วยวนพวกคุณทั้งหลายเนี่ย เป็นกรรมเก่าด้วยกรรมใหม่ด้วยที่สร้างไว้แล้ว เมื่อถึงเวลานี้มันปรากฏการขึ้นมามันประสบการณ์ขึ้นมาก็มายั่วยวนของเก่า บางคนก็คิดถึงอันโน้น บางคนก็คิดถึงอันนี้ สารพัดอย่างที่เราสะสมไปแล้วนะ แล้วบัดนี้มันลุกมาเล่นงานนี่ กฎที่ว่าทำดีมันได้ดี ทำชั่วมันได้ชั่ว ก่อนเมื่อจะทำนั้น ก็นึกว่ามันดีแต่ไปทำมันใช่มันไม่ดี ไอ้ความไม่ดียังไม่เกิดขึ้นในเวลานั้นบัดมานั่งแล้วมันมากวนเราเห็นไหม กวนทุกสิ่งทุกอย่างสารพัดอย่างที่เราทำมาแล้วนั่นน่ะ นี่ท่านว่ากรรม กรรม มันมาก่อกวน นี่ของเก่าเนี่ย ยังงั้นต้องอดทน ได้ทำมาแล้วอดทน ใช่นี่ อาตมานี่นั่งใช่นี่มันตั้ง เกือบจะไอ้60 กว่าปีแล้วนี่มันก็ยังไม่ค่อยจะหมดนะ โยมจะมานั่งใช่นี่วันสองวันจะให้มันหมดยังไง มันยากอย่างนี้แหละอาตมาพยายามใช่นี่มันก็ยังจะไม่ค่อยหมด บางทีมันยังมากวนอยู่นี่นะ ระวังต่อไปนะ สิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่มันก่อกวนอย่าไปทำมันขึ้นมา ถ้าไปทำมันขึ้นมาแล้วไม่ก่อกวนเวลานั้นมันก่อกวนเวลานี้ ไม่ก่อกวนวันนี้ก็ก่อกวนพรุ่งนี้ ไม่ก่อกวนเดือนนี้ก็ก่อกวนเดือนหน้า ไม่ก่อกวนปีนี้ก็ก่อกวนปีหน้า ไม่ก่อกวนชาตินี้ก็ก่อกวนชาติหน้าท่านจึงว่าดักพุทธศาสนาทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว ให้เข้าใจไว้อย่างนี้ อย่างนี้ให้จำไว้ สิ่งที่ทำมาแล้วก็เรียกว่าอดีตมันก็แล้วก็ให้มันแล้วไป สิ่งอนาคต ที่จะสิ่งที่จะทำสิ่งที่มันก่อกวนวุ่นวายก็อย่าเพิ่งทำมัน ก็ให้มันหมดค่อยๆค่อยๆหมดไป เหมือนน้ำใส่ในขันนี่เอาน้ำมาเทใส่ให้เต็มเนี่ย วันนี้ก็ตักอีกแก้วหนึ่งเทออกซะ พรุ่งนี้ก็ตักใส่อีกสักแก้วหนึ่งก็เทออกซะ นานๆวันเดียวน้ำนี่ก็หมด ถ้าจะไปเอาออกอีกแก้วหนึ่งวันนี้พรุ่งนี้เอามาเติมอีกแก้วหนึ่งนะ <laughs> อย่างนี้ไอ้ผู้ปรืนนี่ก็เอาอีกแก้วหนึ่งนะต่อเอามาอีกแก้วหมดไม่ได้ พอนะมั้งเอามากมันจะหนักไปนะมั้ง เอาพอดีพอดีนะ <laughs> เข้าใจไหม เอาออกเอาเข้าอีก ของที่ไม่ดีก่อกวนวุ่นวายเอาออกเรื่อยเดี๋ยวก็หมดน้ำ เอาออกเอามาใส่อีกไม่หมดวุ่นวาย เต็มทีเนาะยากไหม <laughs> มันก็ต้องเป็นอย่างนั้น ต้องเป็นอย่างนั้น อย่างเราทำงานเมื่อเราจะทำงานเนี่ยไอ้ความขี้เกียจมันมาประทับใจเราก็เห็นไหม ถ้าไปเชื่อความขี้เกียจไม่ได้เงินแล้ว ขี้เกียจก็ต้องฝืนไปเพราะเราจะใช้เงินอย่างนี้คำสอนพระพุทธเจ้าก็เหมือนกัน เป็นอย่างนั้น เคยเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า นะ มันขวางเลยถ้าจะไปทำงานเนี่ยมันขวางขี้เกียจ ต้องเอาชนะมันให้ได้ นักกรรมฐานเหมือนกัน ลั่นระฆังเฮ่งให้ลุกตื่นมา อยากจะนอนต่อไปอีกแล้ว นะ เห็นไหม ต้องฝืนทึกมันต้องฝืนมันอย่างนี้ ถ้าไปเชื่อความขี้เกียจก็ไม่มีใครมานั่งกรรมฐานสักคนหนึ่งเลยนี่ ใช่ไหม วันนี้รับพรนะรับพรซะ ว่าให้เจ็บแสบหลายอย่างแล้วพอจะเป็นกรรมรับพรซะ ยะถาวาริวหาปูราปริปุเรนติสาครังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาย จันโทปนรโสยะถามณิโชติระโสยะถา
สัพพิติโยวิวัชชันตุ สัพพะโรโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะ อาภิวาทนาสิลิสนิจังวุตาปจายโน จัตตารโอธัมมวัฏันติ อายุวันโนสุขัง บาลัง
วตุสัพพมังคลัง
ราคันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสดาโสติ ภาวันตุเต
หน้าที่ของพระสงฆ์ส่งมาถึงนี่นะ ต่อไปจะเดินไปก็นั่งรถไปก็ได้อันนี้เป็นเรื่องของโยมจะไปเอง ใครรีบก็นั่งรถไป ใครไปจะช้าก็เดิน